เป็นจังไดดอกนี่ โอ้ย มีแฮงอยู่ตัวละพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ นี่จ้ะ มีแฮงอยู่เด้อนี่ ดอกนี่ ขาแข็งเป่งเลยพี่น้อง ปูดังปุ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 งเลย เคยมีบ่พี่น้องเก็บเห็ดแล่นเอา <laughs> แล่นนำเห็ด ย่านฝนตก <laughs> ย่านฝนตกแล่นเอาแล่นเอาพี่น้อง <laughs> โอ้ย ข่อยปานนั้นกะยังบ่ทันเห็ดอยู่ เห็ดเฒ่าหมดพี่น้อง เฮ้ย ปานนั้นข่อยก็ยังบ่ทันเห็ดอยู่ เห็ดข่อยเฒ่าถิ่มเบิด <laughs> โอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ย นี่จังแม่นแล่นนำเห็ด พุ่น โอ้ย พี่น้อง มันเห็ดดำ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เกิดได้ใหญ่มาข่อยก็ฮ้อนสิเห็น ข่อยก็ฮ้อนสิ <laughs> ป๊าด คือเป็นก้อนเป็นโงนอยู่พี่น้อง เฮ็ดจะได้ข่อยสิ โอ้ย ข่อยก็อยากได้เด้นี่ พี่น้องเบิ่งแน่ เห็ดดำ เกิดมาข่อยบ่เคยเก็บเด้อนี่ ครั้งแรกเด้อนี่ที่ข่อยเห็น พี่น้องเบิ่งแน่ ป๊าด พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ครั้งแรกเด้อนี่ที่ข่อยเห็นที่ข่อยเก็บนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ข่อยสิเฮ็ดจังไดเอาบาดนี่ มันเป็นป่าเลยพี่น้อง มันเป็นดงเลยแหม พุ่นน่ะ ป๊าด โอ้ อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันสิไปแล้วก็มาเห็นอันกลุ่มนี้ก็อดบ่ได้อีกจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มกะต่าแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ไปก่อน ไปก่อน ฝนสิห้ำหัวแล้ว ผัวกะถ่าอยู่ในรถพุ้นนะ